อันนี้ได้ละพริก เย็นใส่ไป ในนี้ ประมาณ เท่านี้ ก็โรยหอมลงไป นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆยายหนู เอ เค นะคะ วันนี้ยายหนูพามาเข้าครัวเอ่อเป็นเมนูง่ายๆสไตล์ยายหนูเช่นเคยนะคะ ข้าวผัดปลาเค็ม ก็คือเอ่อเป็นปลาอินทรีเค็มที่ลูกๆเอามาจากเมืองไทยเนาะวันนี้เอ่อ วันก่อนยายหนูทอดเอ่อ ปลาแดดเดียว แล้วน้ำมันมันเหลือ ทีนี้น้ำมันเหลือจากการทอดปลาแดดเดียวเนี่ย มันจะมีความเค็มอยู่ เราก็ต้องทิ้ง ถ้าไม่ทิ้งเราก็ต้องทำเมนูที่มันเป็นปลาเค็มเหมือนกัน เพื่อเพราะความเสียดายน้ำมันยายหนูก็เลยได้ ไอเดียวันนี้ เราจะเอาน้ำมันที่เหลือจากทอดปลาดุกแดดเดียวเนี่ย เอามาทอดปลาอินทรีเพราะว่าปลาอินทรีเนี่ยพอเราทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะต้องใช้น้ำมันของมันด้วย นะเอามาคลุกข้าวเอามาผัดข้าวหรือจะเอามายำมาอะไรเนี่ยแล้วเราก็เวลาเราตักเราตักน้ำมันติดมาด้วยคลุกข้าวขยำข้าวโอ้โหอร่อยมากกินกันแบบว่า ลืมอิ่มกันไปเลยก็ เดี๋ยวไปดูวิธีการทอดปลากันว่ายายหนูทอดปลาแบบไหนแล้วก็เยอะขนาดไหนไปดูกันค่ะ ค่ะเราจะทอดปลากันนอกบ้านเนอะเพราะกลิ่นแมลงเราจะใช้ไฟกลางค่อนข้างไปทางแรงนะ ก็หลังจากที่เราทอดปลาได้ปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะยายหนูก็มีข้าวเย็นเหลืออยู่แล้วก็จะเอาไปทำข้าวผัด ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมายำปลากันหรือว่า จะเรียกยำถูกไหมอะมันไม่รู้สิแม่ก็ไม่ได้เรียกยำปลาเนาะ แม่ก็เรียกว่าไอปลาอินทรีนี่แหละแล้วเราก็ซอย หอม หอมแดงแล้วก็ซอยพริกลงไปแล้วก็บีบน้ำมะนาวลงไปอันนี้คือน้ำมะนาวที่ยายหนูไปซื้อ มะนาวลูกเนี่ยมาจากคอสโก้เวลาเขาจะขายเป็นถุงๆลูกมะนาวเนี่ยมันจะใหญ่มาก เอ่อแล้วก็ได้น้ำดีมันเป็นมะนาวของเม็กซิโกเนาะทำมาทางเม็กซิโกมันจะปลูกแถวแถวยูมาอาริโซนาเขตชายแดนเม็กซิโก แล้วก็ตรงนั้นเนี่ยจะเห็นยายหนูเคยไปอยู่ไปทำงานที่ยูมามาเนาะ ก็จะเห็นต้นมะนาวต้นเอ่อส้มเนี่ยเยอะมากแถวนั้นน่ะคืองามมากๆเลย แล้วไม่รู้ว่าเขาดูแลเขานั่นยังไงนะเพราะว่า เอ่อเราแค่ขับรถผ่าน ทีนี้เวลาเขามีมะนาวมาขายเนี่ยถ้าวันไหนยายหนูเห็นผิวใสๆถ้าผิวด้านๆมีตะปุ่มตะป่ำหยาบๆเนี่ยผิวของเขาจะหยาบๆเนี่ยหรือด้านๆเนี่ยอย่าไปซื้อมันจะไม่มีน้ำนะถ้าลูกมะนาวที่ผิวใสๆคือไม่เป็นตะปุ่มตะป่ำผิวเรียบมากที่สุดแล้วก็ใสเนียนขึ้นเงาเลยอันนั้นนะน้ำจะเยอะยายหนูถ้าไปเห็นนี่ก็จะคว้ามาเลยแล้วแล้วถุงนึงก็ไม่แพงสองเหรียญสามเหรียญแค่นั้นเองจากปกติเนี่ยห้าหกเหรียญ ก็ซื้อมาแล้วก็มาคั้นน้ำคั้นน้ำเสร็จแล้วเราก็กรอกใส่ขวดขวดน้ำเปล่าน้ำดื่มของเราเนี่ยที่เราดื่มหมดแล้วเนี่ยนะแล้วก็แช่ช่องแข็งเอาไว้แช่ฟรีซเอาไว้ เอ่อสองถุงเนี่ยรู้สึกจะได้หกเจ็ดขวดซึ่งเยอะมากคือกินข้ามปีกันเลยทีเดียวแล้วเอ่อถ้าใครที่ครอบครัวเล็กไม่ค่อยได้ทำกินก็สามารถที่จะเอาน้ำมะนาวเนี่ยเอาไปใส่ในไอ้ตัวถาดที่สำหรับทำ เอ่อทำน้ำแข็งก้อนๆน่ะ นะแล้วเราก็แช่ช่องฟรีซเอาไว้พอเวลามันแข็งตัวเสร็จปุ๊บเราก็บิดออกมาแล้วก็เอาไอ้ก้อนน้ำแข็งนั้นน่ะใส่ถุงซิปล็อกเอาไว้ได้เวลาเราจะตำน้ำพริกหรืออะไรเราก็หยิบเอามาแค่ก้อนเดียวแต่ว่ายายหนูคนเยอะที่บ้านนะเวลาทำทีนึงเนี่ยทำกันเยอะมากก็เลยใช้ใส่ขวดแล้วก็ยกออกมาก็มาตั้งไว้ในตู้เย็นพอมาละลายมันก็จะมีหนอนก้นหน่อยเนาะยายหนูก็จะเขย่าเขย่าแล้วก็เอามาใช้ ก็ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวก็หมดขวดนึงเนี่ย <laughs> ก็โอเคมาดูการหั่นหอมกันนะคะหั่นหอมหั่นพริกอันนี้คือพริกขี้หนูไทยพอดีให้ลุงชักเขาไปตลาด แล้วเขาไปซื้อกับข้าวของเขานั่นแหละแล้วยายหนูก็ ไม่ได้ออกไปด้วยเขาก็ถามว่าจะเอาอะไรก็บอกให้เขาซื้อผักซื้อนู่นนี่นั่นมา สรุปว่าเขาไปเห็น Thai chili ขึ้นมาเขาก็เลยอยากจะมาเซอร์ไพรส์เมีย ว่าเขาเนี่ยเหมือนกับคิดถึงเราเห็นอะไรที่มันเป็นไทยๆก็อยากจะซื้อมาฝาก เผื่อเมียจะต้องการ สรุปว่าโดนเมียบ่นว่าแพงเพราะว่ายายหนูเคยไปเจอเนี่ย เอ่อมันตกพาวหนึ่ง กล่องเนี้ยมันประมาณสี่เหรียญ แต่พอบ่นไปว่ามันแพงกล่องหนึ่งสี่เหรียญแกบอกว่าไม่เลยแค่สองเหรียญกว่ายายหนูก็เลยอ่าโอเคถ้าสองเหรียญกว่าก็ ใช้ได้นะ นี่คือข้อเสียของยายหนูนะคือเอ่อเป็นคนตรงเกินไปแล้วก็ไม่ถนอมน้ำใจแก เอ่อซึ่งยายหนูก็ขอโทษแกไปแล้ว นะ เอ่อส่วนอันนี้ก็เป็นหอมที่ซื้อมาจากตลาดเอเชียถ้าเป็นจากของฝรั่งเนี่ยมันหัวมันจะใหญ่มาก เอ่ออันนี้เป็นของเอเชียก็ประมาณสามเหรียญ ก็เดี๋ยวเราจะมา ซอยพริกก่อนดีกว่า ซอยพริกก่อน ยายหนูอาจจะ อาจจะใช้แค่ประมาณเอ่อครึ่ง นะ เยอะไปไหม เดี๋ยวเอาไว้ทำน้ำจิ้มประมาณแค่นี้ ก็เดี๋ยวเราจะเอาไปล้างก่อนเนาะ อันนี้ก็เป็นพริกขี้หนูที่ยายหนูแบ่งเอาไป ล้างน้ำแล้วเนาะ ก็เราจะมา ซอยพริกกัน ไม่ชอบเขียงอันนี้เลยมัน มันเอ่อ มันยวบ ก็คือซ้ายขวาเนี่ยมันสูงแล้วตรงกลางเนี่ยมันต่ำอย่างนี้เวลาเราหั่นของหั่นอะไรมันไม่ถนัดเพราะ อันนี้ได้ละพริก เย็นใส่ไป ในนี้ ประมาณ เท่านี้ คืออันนี้กินกินกันนานมากเลยแหละ กินกันนานหลายมื้อ คือทำเผื่อเอาไว้ อ๋อ แล้วก็ ใส่มะนาว ใส่น้ำมะนาวลงไป เดี๋ยวเราก็ซอยหอมใส่ลงไปอีก อันนี้เอาไว้ใส่ในข้าวผัด อันนี้ก็เป็นหอมที่ยายหนูปอกแล้วก็ล้างเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็จะมาทำการซอย บางคนก็จะชอบซอยจากหัวมาท้ายบางคนก็จะชอบซอยจากท้ายไปหัวก็แล้วแต่แล้วแต่ใครชอบแบบไหนนะแต่ยายหนูชอบซอยข้าง เขียงเนี่ยเวลามัน มันกวงตรงตูดมันกวงเนี่ยมันจะได้ยินเสียง เสียงมันจะดัง แล้วก็ เวลาเขียงมันขยับเนี่ย มันจะเป็นอันตรายต่อการ ต่อการหั่นเพราะว่า มีดมันอาจจะแฉลบมาเข้ามือเราได้ ก็ เราจะลองเอา ผ้าลองดู ก็เพื่อนๆก็จะเห็นถึงความแตกต่าง จะไม่ยุบลงละ อ่า ไม่ยุบลง เสียงจะเปลี่ยนไป <laughs> แต่ก็ยัง ยังมีเสียงอยู่ เวลาจับหอมนะกับมีด เพื่อนๆเอานิ้วจิกตรงนี้ แล้วทำนิ้วให้มันโก่ง แล้วมีดให้มาแตะอยู่ตรงที่กระดูกข้อนิ้วเรา ก็โรยหอมลงไป นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ นี่ก็แสบตา อันนี้ก็เตรียมเอาไว้ เวลาลูกๆเขาหิวเนาะ กลับมาจากทำงานแล้วก็ไม่มีกับข้าวอะไรจะกิน แสบตามาก เราก็เอาวันนี้มาคลุกข้าว แล้วก็อาจจะมีเมนูผักอีกสักจานหนึ่ง ก็ปิดฝาไว้ ส่วนอันนี้มันเละเนาะ เอ่อ เดี๋ยวยายหนูจะเอามาทำข้าวผัด เดี๋ยวจะเอาข้าวลงมาผัดในนี้ ซึ่งเด็กๆเขาชอบกันมาก แล้วเราก็จะปรุงเครื่องนะ เหมือนกับเรา เอ่อ ยำบีบ เอ่อ น้ำมะนาว หอมเจียวอะไรไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาคลุกข้าวอีกที แต่ว่าเราจะ เอ่อ ทำการเหมือน ล้างกระทะ เช็ดกระทะไปในตัว ด้วยการนำเอาข้าวลงมาผัดในนี้ น้ำมันค่อนข้างจะเยอะ เดี๋ยวยายหนูจะตักน้ำมันออก ตอนนี้ยายหนูก็เอาข้าวเย็นที่เหลืออยู่เอาลงไปคลุกในกระทะนั่นกับปลาเค็ม เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็เอามาแบ่งผัดเป็นสองกระทะ ด้วยการใช้ กระทะจีนแบบนี้ เพราะว่ามันจะได้กลิ่นหอมของความไหม้ที่ที่น้ำมันไหม้กับกระทะ แต่ว่ายายหนูจะกระดกดึงกระทะไม่ค่อยได้ถนัด เพราะว่าตูดกระทะ กับขอบเหล็กเนี่ย ขอบเตาเนี่ยมันไม่ค่อยลื่น เราก็จะต้องใช้ยกขึ้นมาหน่อยนึงเราจะลากดึงกระทะเหมือนกับเราทำในร้านอาหารเนี่ยไม่ได้มันฝืด นะต้องใช้ยกซึ่งก็ ค่อนข้างปวดแขนหน่อยละกระทะมันก็หนัก เราจะผัดต่อเลยกระทะที่สอง จะเห็นว่ายายหนูเอาน้ำมันมาทา ในกระทะก่อน แล้วเราก็จะตักน้ำมันออก คือเอ่อให้แค่น้ำมันมันทาอยู่ที่ขอบขอบกระทะ เพราะว่าน้ำมันตัวที่มันทาอยู่ขอบกระทะนี่แหละ มันจะทำให้มีกลิ่นไหม้ นะแล้วเราก็เอาข้าวลงไป มันทำให้มีกลิ่นไหม้แล้วมันก็ทำให้ร่อนไม่ติดกระทะ ข้าวไม่ติดกระทะ ก็ผัดใช้ไฟแรง นะไฟค่อยไม่ได้ไฟค่อยแล้วติดกระทะ เราก็ผัด จนข้าวมันเม็ดข้าวมันเด้ง เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆข้าวผัดปลาเค็มอร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆรับรองเนี่ยกะละมังเนี่ยไม่พอเด็กๆกินแน่เดี๋ยวพรุ่งนี้เพื่อนๆมาติดตามนะว่ายายหนูจะทำเมนูอะไรรับรองได้ว่ามหึมาอย่าพลาดนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ